ใจก็ยับตับก็พังโอ้ยกับตับพังจังสิมันต้องไปกินเครื่องดื่มแซ่บๆมาแดงสันตัว สวัสดีครับ
<laughs>
เอาผู้ใดล่ะเนี่ย ผู้ใดเนี่ย
เอาแม่แดงสายจวดเลยค่ะ
ว้าย
สวัสดีค่ะ
แม่แดงเป็นผู้จังสีตี
จ้าแม่แดงเป็นผู้ยังที่แหละค่ะ
โอ้ยมันจะก็เห็นตัวแท้ตัวจริงตัวเป็นเปลี่ยน
โตสดๆผมก็ขึ้นจากน้ำมาหันนี่ค่ะ
เอาตีว่านี่บอกผู้แจกมาไล่ดีๆนั่น
จ้า แม่นค่ะไอ้วังเล่นกับฉันนี่แหละค่ะ
ว่า
ค่ะ
แม่แดง
จ้า
มาแดง
จ้า
แม่แดง
จ้า
มาแดงเอาก็มีแต่แนวแดงๆเลยมานี่
จ้า โอ้ยเจ้าอะไรกับมีแดงตัว
ดีใจหลายมานี่
ดีใจยัง
สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนมาหาตูพุ่น
มีหยังเนี่ยล่ะ
เอามาแดงสักวันตัวอื่นเก็บไว้ก่อนเพราะท่านหู
มาแดงนี่เป็นอันแนวท่าคือเป็นแนวดมเนาะ
มันบอแมนยาท่าแผล
นี่หยังฉัน
มาแดงนี่เป็นเครื่องดื่ม
โอ้เครื่องดื่มมาแดง
ห้ามดื่มเกินวันละ10 กระป๋อง
เป็นหยัง
ถ้าไม่มีเงินซื้อ
โอ้ย โอ้ยมันคือหยังเอาสู้พี่สู้น้องฟังเอาสู้ฟัง
มัน คันสีเบ้าแบบหลอนๆแบบอันผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ
แบบได้ประกอบ
มันจะเป็นคือสปอนเซอร์ดิ
สปอนเซอร์
เป็นเกลือแบบคล้ายๆเกลือแร่สปอนเซอร์แก้อันอย่างล่ะกระหาย
อ๋อแก้กระหายน้ำกระยังจังเสีย
ย่ำบอกกันร่างกายเหงื่อออกหลายๆกินมาแดงนี่จังซี่เลย้
โอ โทนี่โป้นี่ติ
ซ้ำในโป้ในขวดเนี่ยโอ้ยน้องหาบอกหลาย
คือกินแก้เมื่อยแก้อัน
แม่นแล้วกินแก้เมื่อยแก้ฮ้อน
คือกันกับแนวอื่นไปยังที่แหละติ
แม่นแล้ว
โอ้
ขอบคุณคณะผู้บริหารเพื่อนำเด้อครับเด้อเมื่อนี้ ครับ ตัวแทนนะครับหรือว่าผู้บริหารเมื่อนี้มาเองเลย
จ้า
นะครับจากบริษัทม้าแดงนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อนี้ไปนับกันปีนี้เบิดปีปีหน้าก็ไปอีกเด้อทีมงานม้าแดงเฮาเด้อไปด้วยกันตลอดปีนะครับแล้วก็ตลอดไปนะครับวันนี้ดีอกดีใจ
จ้า อันอีกตัวหนึ่งนี่มันหยังบัดนี่
อีกตัวหนึ่งเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นจะไว้ไม่หยังอีกตัวไว้
ว้าย
ไม่หยังเลย
โตหยังโตหยังช่วยเบาดีๆว่าเป็นโตกูก็แล้วกัน
อย่าว่าแล้วนี่เด้ออันสนับสนุนไม่เนี่ยอันสร้างแดง
บ่แม่นหาเบ้าแท้
อีหยังสั่น
หมูเด้ง
หมูเด้
สิมาหมูเด้งหยังมื้อนี้กูสาอารมณ์ดีเด้อนี่
หมูเด้
เป็นอย่างคืออารมณ์ดี
ที่
บ่อารมณ์ดีจังไดไปเข่าคิ้วเอาเงินหมื่นตั้งแต่ตี 3หมู่เนาะ
ได้น้ำเขาอยู่บ่
ได้บ่ล่ะ
บ่
โอ้ย
เอา
บ่ได้จ้อย
บ่ได้ดอกกูย่านกูได้ผัวคันได้เงินหมื่นมาแล้วน่ะนะ
เขาให้แต่ซุ่มบอบบาง ซุ่มอูดปูดอีปีนเขาบ่ให้
เอา โอ้กันกีโพหนานี่บ่ได้นะหมู
บ่ได้บ่ได้
แต่จะชุ่มบอบบาง
ซุ่มนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าซุ่มมีอันจะกิน
ซุ่มนี่ได้อยู่
ได้หยัง
ได้โรคตับ
โอ้ย
ซุ่มโผล่ใหญ่ๆเนี่ย
เอา
ได้กระสร้างว่าปอดมันถอดจากที่มารอบสองรอบสามกูก็บ่ได้คืนต่อดอก เฮียบ่ออกกูบ่ได้ใส่ดอกเงินหมื่นกูสั่ง
โอ้ยเนาะ จะเป็นเว้าร้อนหลายนี่ก็ดีเพิ่นสิให้อยู่
แต่ว่าคันได้เงินหมื่นมาความตั้งใจว่า
ตั้งใจเฮ็ดหยัง
คันได้เงินหมื่นมาสิไปซื้อรถ
รถ
รถจักสองขั้นนี่
โอ้เอาไปเฮ็ดหยังขึ้นหลาย
รถกระบะบ่
บ่
รถหยัง
รถดีก็ลอตเตอรี่
โอ้
โอ้ยหากี่ทีได้เนาะ
รถดี5 บาท 10 บาทก็ได้ดอกเว้ย
เออ
เอื้อยเอื้อยน้องยานลิบ
คนเขาสิเป็น <laughs> คือบ่เป็นหยัง
แม่นหยังอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
เอื้อยเอื้อยน้องยานลิบ
คนเขาขึ้นเป็นสิบคือบ่เป็นหยัง
เอื้อยเอื้อยน้องยานลิบ
คนเขาขึ้นเป็นสิบคือบ่เป็นหยัง
เอื้อยเอื้อย
มันระบบไปใส่มาใส่ไว้เพ่งเนี่ย
น้องเปลี่ยนท่อนี้ทีเดียวนี่ชักว่าใหญ่เม็ดใหญ่ไม่ไป
โอ้สวัสดีค่ะแม่แดงบ่เนี่ย
เออ
เออจะเลื่อนพ่อนแม่แดงล่ะค่ะ
ป้าดเป็นจังไหนนางเครื่องบินมาเมื่อยบ่แม่
โอ้ยปวดโกกดากคืออย่างอีกตัว
ใส่แม่แดง
นี่แหละค่ะแม่แดงค่ะ
โอ้ยปักหนาเอ้ย
ไม่หยังค่ะ
อยู่ใน YouTube ก็บ่เป็นจังซี่แม่แดง
เอาตัวจริงนี่แหละจังซี่ละสดๆร้อนๆจังซี่ละ
โอ้คันโตจริงเป็นจังซี่
จ้า
จะเอาลูกเขยมานำบ่ล่ะ
เอามาอยู่เอามาหอหลานสาวพอดีเลย
บ้า
ยายปวงยายปวง
ไม่อยาก
นี่ที่เขาเอิ้นแม่แดง
กะสิแม่นตัว
นี่อีกผู้หนึ่งนี่
ไม่หาย
แม่โมโม
จอยแม่โมโม่ขามาบัด
นี่จะเห็นว่านี่แม่นี่กับมา
ผู้ใด
แม่แดงกับมาแม่โมโมกับมา
จ้า
นี่แม่น้ำตาลเข้ม
วาย
ป้า
แล้วปวดขาเราขึ้นมาได้
โอ้ยของเขาน้ำตาลเข้ม
อันนี้ยังนี่
อีนี่น้ำตาลสมนี่น้ำตาลสม
แม่น้ำตาลเข้มกับมาบัดนี้อีกผู้หนึ่งกับมานี่แม่
ผู้ใด
ผู้เย็นผู้เย็น
วายผู้เย็นกับพี่
ผู้เย็น
สาธุเด้อกูจะเข่ารอบเขาวินน้ำหมูได้จะคือผู้ใดเด้อ
เจ้าคืออยู่
คือไผ
นี่แหละมาซี่สีสยาม
อันนั้นก็สิแม่นจ้าโอ๋นั่นน่ะเนาะเจ้าเด้เอื้อยเบาหวานแม่นบ่
ใช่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 
โอ้ยแต่ว่าแม่น้ำตาลเข้มเนี่ยบ่คือปันใดดอก
คือไผฉัน
คือแม่น้ำตาลขึ้นนี่นะตอนนี้
น้ำตาลเข้มกับแม่น้ำตาลสมกับแม่น้ำตาลขึ้นกับบ่แมน
แม่นหยัง
น้ำตาลทรายขาว
คอยนี่ฮู้จักแล้วคอยคือไผ
คือไผ
คือแม่บัดปาน
โอ้ปาดกระมวลชัยโอ้ย
โอ้ปาดมื้อนี้พุทธสนับสนุนเฮาเป็นหยังเกาะ
มาหลายแนวอยู่หลายแนวอยู่แต่ว่าเมืองในเพิ่นให้ประกาศอย่างเดียวสักก่อน
มาแดง
ป้าแดง
ทีมงานเฮาน้องๆแดนเซอร์เพราะว่าสิเป็นศิลปิน
จ้า
เหน็บเหนื่อยมาได้กินมาแล้ว
ไอ้
มา
มึงอย่ามาซื้อแม่ห่วยแดงน้ำก้นแน่
มึงจะมามาแดงนี่เราเนี่ย
มึงว่ามา
มาซื้อมันกูตกใจเบิดจ้าแต่มันพากูวนวนวนเวียนอยู่แต่หนาลงพักเสียให้เว้ย
มึงจะว่ามาซื้อๆนักดนตรีดีใจนะด้วย
วัน
มาแดงมาแดง
มาแดง
ปักใดล่ะคือก็มู
บักไหนเตี้ย
บักเป้าแซกน่ะ
บักเป้าแซก
จะเบิ่งยากผู้ใดจ้อยๆน่ะเล็งไว้โลด
พากันโฆษณาปลุกลูก
จ้า
โฆษณามิตรว่าสปอนเซอร์เขาไม่เขาพากันดีใจหลายเพราะเอาตัวอย่างบางตอนมาสู้พี่สู้น้องเบิ้งนี่
โอ้เจ้ารอบ
ม้าแดงจะเป็นกระป๋องไม่ใช่ขวด
จ้า
เวลากินหมดแล้วนักเลงไม่มี
เออ
ไม่เหมือนพวก ที่เป็นยาชูกำลังที่เป็นขวด
แบบขวดกะมีแบบขวดกะมี
แบบขวดกะมี
แบบขวดกะมีขอจังหน่อยนะครับ
โอชวาในมิตรโฆษณาบริซิมจักเทียเนี่ย
อันนี้เพิ่นยกไข่ทิมอันนี้เพิ่นยกไข่ทิมตลกเบิดเลยเพิ่นว่า
มันคือดีแท้
เขาจะบ่คึกเบิดขึ้นติพ่อ
แต่คึกมาว่าเหรอแต่ว่าสิพากูดีดเบิดขึ้นนี่ที่
ผู้มอบม้าแดงก็คือแม่แดงนะครับ
แดงอีกที
<laughs>
แม่อย่าไปซ่าบักลอย ปากมันบ่ขอบ
คอยกับว่าถือพนันตัวผู้มอบม้าแดงก็คือแม่แดง
โอ้แม่ก็อยากได้ ก็จะเอามาเป็นตัวอย่างละแม่จังเอา
ไปแจกกันเด้อ
จ้า
กินดื่มหลายตื่นน้ำมือเศร้าก็ให้กิน
จ้า
จ้า
มันสิขับเหงื่อออกบำรุงหัวใจ
จ้า
กินเด้อ แต่ว่าจะเมาหลาย
โอ้ยเนาะอันสุดท้าย
มันแม่นเอายาเบาหวานไม่ลูกกินอีก
โอ้แจกทิปพร้อมขอบพระคุณแม่แดงครับ
ขอบคุณค่ะ
หนู
ดีมีรางวัล
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคันเล่นดีล่ำดีแม่แจกทิปคันเล่นบ่ดีแล้วแจกตับรถตัว
จ้าไว้
แจกตับเพราะจะได้เอาขึ้นพร้อมนี่แหละ
ทุกคนพร้อมกันค่ะพร้อมกันขอบคุณพร้อมกัน
จ้าขอบคุณค่ะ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 ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ แม่แดงแม่แดงมีจัก500บ่ขอบคุณ
ค่อยเป็นค่อยไปทีละรอบทีละรอบ
จ้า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 
แม่ปวงหนูสงสัย
สงสัยว่า
เพิ่นห้ามกินเกินมือละ2 ขวดบ่
บ่ห้ามบ่ห้าม
บ่ห้ามมันบ่กินเท่าใดกันเลยบ่ค่ะ
ห้ามเกินกินมื้อละ10 ขวด
เอาเดี๋ยวให้ข่อยแก่ซิม
เอาแกเบิ่งด้วยพี่น้อง
เพิ่นเอามาให้ยังสิเพิ่นว่าหักเงินตัว
บ่ละ
หากจะได้เพิ่นมาเป็นสปอนเซอร์เพิ่นแห้งแล้ว
ที่มึงแม่แดง
เห็นบ่เจ้าของเพิ่นนั่งอยู่พุ่นน่ะ
บ่ได้ว่าสปอนเซอร์สิหาเงินเขาว่ายันแม่พ่อนหาเงินค่าโต
เอาซิเบิ่งดู
สิมาหาหยังเป็นแห่งยานจะบ่กิน
ยังบ่ได้กิน
ไม่ได้กินอยู่กับ
มันคนละมาอีหานี่
วิธีการดื่มม้าแดงเราต้องเขย่าก่อนเขย่าคนนี่ไหมเขย่าแล้วก็เปิดฝา
อย่าเฝ้าเปิดเขย่าเหรออย่าเฝ้าเปิด
เฮ็ดหยังสั่น
คอยสิลิ้นจักก่อน
เฮ้ยมันบ่แม่นไฮโลปอบกินซีนมึงเลย
อีหานี่
คอยสิเปิด
เต็งซ้ำแน่สัน
เอาเปิดมาเปิดออกแล้วน้ำข้างในก็จะเป็นสีเหลือง
ๆแดง
เหมือนเยี่ยวอูด
ไว้รับรองว่าท่านจะติดใจ การดื่มเราต้องดมก่อนเพราะว่าจะได้รู้กลิ่นดมแล้ว
เพราะว่าดังมันเหมือน
หอมหอมกินเลยนะบัดนี้
กินเลยกินเลย
โอ้ย
แม่มึงยังจงไว้อยู่ติเอาออกกินต่อ
ซีมซอยกันหากินชิ้น
เดี๋ยว
เอาอีนี่ติ
เดี๋ยวเปิดใหม่ๆมันคือบ่มีฟองวะ
โอ้ยมันเข้มข้นแล้วตอนนี้ข่อยเขย่าให้แล้วกินกิน
ว่าเมื่อกี้นี่หลีตีวะ
กินเลยไอ้ข่อยฮุกยักว่าเจ้าห้าข่อย
ไม่จนเมิด
ออกแกนคุณแกนคุณแกนคุณเข้าปาก
เป็นจังไหนกินแล้ว
ออกควันฟังบ้าบ้า
ว้าย
เอ้ยข่อยเมืองกันนะ
เป็นไหน
ยายปวง
ฮะ
ว่าหวานกินได้บ่เนี่ย
กินได้มันเป็นเพิ่มต้มจากเบาหวานกินลงไปเป็นหนักหวานเลย
ให้ชีพน้ำมูในเด้อ
เออซิมรสขวดนั่น
อาชีพกว่านี่ล่ะมันท่านได้เบิดอยู่
ชีพกว่าน้ำกันนี่ติ
เออจะบ่เปียง
เจ้าท้าข่อยบ่คันเจ้าห้าข่อยเจ้าต้องกินน้ำกัน
นั่น
แต่ปลาสมยังกินน้ำกันไหมเนาะ
เออ
โอ้ยขนาดกับปลาสมเนาะ
เป็นไหน
มันเป็นหยังแม่มันเป็นหยัง
มันก็เป็นเออหรือทอง
แม่ไปอยากขอโทษเจ้า มือเศร้าข่อยไม่ได้เปลียงฟัน
แสดงว่ามาแดงบูดแล้ว
เฮ้ย
เอาของดีของดี
เพิ่นมากินแล้วคือคัก
จ้า
แต่ว่ากูบ่กินดอก
เป็นหยัง
หยังแม่
คันกินแล้วจะได้ผัว
เอ้าคือว่า
มันคืนยากได้คันได้ผัว
เอาไป
คันได้ผัวพวกเฒ่าอย่ามันข้าว
วางวาง
คันเสียวผัวผู้บ่าวก็อย่ามันนำดูตัดสินใจอยู่เป็นโสดผู้เดียวเคี่ยวไปมือนี่นะ
ต่อไปเขาสิได้อาร์ตสปอร์ตให้เพิ่น
เออ
วาง
เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ
วางวาง
ไม่ยังระบาดนี่
ไปทำไมอีกสะเดียง
เอาเป็นหยังล่ะบัดนี้
กินแล้วแล้วกูก็อยากเป่าแซกแทละบาดเนี่ยกูก็คึกจังซี่บาดเนี่ย
มา
แซกแต่ของกูอีขี่ขา
เอาแซกของเจ้าตีใหญ่กูมาเป่าก็ได้กูสิดูดเอา
เอาจังซี่ให้แบงค์ให้บ่
เอาไป
แซกให้ปุกลุกทำไก่ให้แม่เงี้ยปวง
พระเป็ด
ยังทำไก่
โอ้ยเอาไอ้อันสายชนเป็นพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวจะเป่าว่าแล้วดอกแผลนี่
แพ้ไหน
ให้กูกินนะฮะกูได้นำมือกอง
นั่นโอ้ย
เออ
ให้กูกินก้อนฮะกูได้นำมือกอง
ไม่ยี่ปวงขวดเดียวเออไม่ยี่ปูเป็นขวดเดียวเป็นยังสั้นแล้ว
สิเป็นน้ำมือของนิดขาขาข้อเจ้าสัน
เอาเลยเอาเลยเยัยกินเลยกวดหนึงเจ้าไปเอาเมื่อกวดแล้วเขาจะเหยียบดำเจ้าเอาตำเอาอีกเลย
หยัง
ไม่ยังไม่ยัง
ไม่ยังมานี่
กูย่านเขาเหยียบกู
คนเหยียบพอทอรถเหยียบได้แม่
เอาจังซี่ผู้ใดก็กินผู้ใดก็ซิมแล้วบอกรสชาติให้พี่น้องเบิ่งในเพิ่นเบิ่งไล่สดอยู่ตอนนี้บอกให้แน่
รสหวานทานง่ายอร่อย
ค่ะจากที่ดิฉันกินมาแล้ว9 ขวดครึ่ง
โอ้ย
เอาเจ้าว่ายังเครื่องขวด
อันยันเพื่อนว่าไม่ให้กินเกิน10 ขวดก็เลยจงไว้กินอีกลงไปที่กินอีกครึ่งขวดที่เหลือ
บ่มีแอลกอฮอล์บ่เมา
รสชาตินี่แซ่บค่ะ
จ้า
นัวค่ะ
จ้า
นัวนัวค่ะ
เอาไปใส่ผงสโลติอ่านบ่ได้เป็นหยังล่ะคือสินัวคักแท้
มีวิตามินบีฮอตบี18
โอ้ย
B18 ค่ะ
อืม
โอ้ยบ่เบาหลายอย่างห่างค่ะให้พี่น้องไปซีมเบิงเสียบขึ้นหนูหวาน
มึงน่ะว่าบ่ถือกกูนี่สิบอกรสชาติได้
บอกว่าจังได
เอาว่าไป
ขั้นบ่ได้ซื้อนี่กินดี ขั้นได้ซื้อนี่กินบ่ดี
คือว่าจัง
ถ้าคุณจะเลือกดื่ม สินค้าเครื่องดื่มสักตัวคุณจะเลือกดื่มสินค้าอะไรครับ
ของพี่เท่านั้นแล้ว ไม่ยัง
ถ้าคุณจะเลือกเครื่องดื่มสักตัวคุณจะเลือกดื่มเครื่องดื่มอะไรครับ
ถ้าคุณจะเลือกเครื่องดื่มสักตัวคุณจะเลือกเครื่องดื่มอะไร
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกม้าแดงนี่แล้ว
เออก็ยังสั้นแล้วเนาะ
แต่ว่ากินแล้วจะถิ่มกวดไปทั่วทีบแล้วนี่เด้อ
เป็นหยัง
ค่ะ
ห้าล้านกูเหนียวใส่นี่มันบ่คือกันมาคักคนนี้
ว่ามันก็M150ดิ
เออบัดนี้เขาหาซื้อหมองไหนบัดนี้พี่
ฮะ
หาซื้ออยู่หมองไหนล่ะฮะเนี่ย
หาซื้ออยู่ร้านค้าหลายหลายตัว
แม่น
ตอนนี้เพิ่นว่างจำนายไปน้ำร้านค้าเฮา
มันว่างไว้เด้เพิ่นไม่ได้ถือไว้เด้
มีว่างจำนายไปค่ะ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปและร้านขายสองซ้ำนะคะ
เซเว่น
มีขายแล้วค่ะ
ซีเจบ้านแพงก็มี
บิ๊กซีโลตัสมีหมดนะคะ
เข้าไปได้เซเว่นไปบอกเขาเลยอันคุณพนักงานครับซื้ออัน เครื่องดื่มตาหมาแดงนะครับ
ม้าแดง
อันนั้นมันยาคายาพอมั้งเลย
ที่
จักแต่ว่าข่อยไปเซเว่นย่ำไหนข่อยบ่ได้ซื้อแนวนี้จักเทีย
ซื้อหยัง
สันแม่
สร้างพนักงานมันถามข่อย
ถามว่า
เอาเวฟไหมคะพนัก
ฮะ
เจ้าตัวบ้างในบัตร
บ่กูซื้อตะฮอน
เอามอเตอร์ไซค์บ่
อีหากินหนาบังเอ้ยของเย็นเขาจะมาเวียบให้แม่มึงหยังเขาถามโมเขาเป็นอาหารสำเร็จรูปเขาอบแห้งมาแล้วอี
พี่น้องครับจะได้กระฝากนะพี่น้องเด้อตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับยูเซเว่นยูซีเจและก็ร้านค้าทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับหรือว่าผู้ใดจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับติดต่อได้นะครับเบอร์โทรสิมีอยู่ดอกเนาะที่อยู่กับมีอยู่ในขวดนะครับพี่น้องเป็นขวดแนวนี่แหละครับพี่น้องครับอยู่เซเว่นหรือว่าอยู่
ตามตู้เย็น
ครับผมตามตู้
แล้วบัดนี้มุดเจ้าเศร้าขายเดี๋ยวเด้อปลาเด็กก็เศร้าขายส้มปลากับข้าวสาย
ขายยังมาดิแม่
ไม่ใช่ปวงกับเศร้าขายก๋วยเตี๋ยว
ไปหยังอ่ะ
เอามาแดงนี่ไปไล่สดขายซอยเพิ่น
บอกูจะเฮ็ดโปรโมชั่นไหม
โปรโมชั่น
เฮ็ดจังได
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามแจกม้าแดงหนึ่งขวด
โอ้ ออกเอ้ยซื้อหนึ่งได้สอง
มีทั้งแบบขวดและแบบกระป๋อง
ใช่เลยเตรียมตัวเลยพวกชอบของฟรีอ่ะ
สรรพคุณมีหยังแน่
สรรพคุณมีอย่างแน่เวลาเสียเหงื่อออกกำลังกายจะสิค่ะดื่มแล้วก็สดชื่นนะครับฟื้นฟูร่างกาย
กระเป๋า
ต้องให้ท่านด็อกเตอร์ออกเป็นผู้บอก
เอาออก
เพราะว่าเราเป็นผู้ศึกษา
แม่น
มีแบบขวดแล้วก็มีแบบกระป๋อง
เว่าเพื่อนกินมาแดงพี่น้องกินไปแล้วแซ่บอีหลีนะครับ เพราะว่ากินหอม
ฮะ มึงสิไปกินหอมยังกินมาแดงเลย
<laughs> กินแล้วอารมณ์ดีครับ นี่พี่น้องเสียซื้อไปกินนะครับ <laughs> กินแล้วอารมณ์ดีอีหลี นี่ครับ
กินแล้วดึงดาวความปะ
ครับ กินแล้วอารมณ์ดี
ตั้งกูว่ากินกูก็อารมณ์ดี
เป็นหยัง
เอ้า อีแอดนี่มันโอมขวดแล้วนะมันไหลลงนี่สองตัวนี่กินเบิดขวดกันยัง
ไปหัวค่ายเข้ามาแค่ว่าเขามากิน กินหลายเป็นยาระบาย
จ้า
กินหลายอิ่ม
เอาจะได้กันแล้วแต่เนาะขอบคุณเพิ่นนะครับที่เพิ่นมาสนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลินปีนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะครับเนาะให้พี่น้องเข้าครับไปซื้อไปหามาว่างขายหน้าร้านก็ได้
เดี๋ยวเพิ่นมาถือเนี่ยเป็นพี่เจนเตือถ่ายรูปเนี่ยมา
ถ่ายรูปมายกความกันมาใส่ละมายกความกันพุทธขวด
มาแม่
ใส่ละตากล้อง
เอาลงไปชั้นล่างพี่เบียงเอาให้หมดคน
เอาถือกระป๋องน้ำแน่
กระป๋องก็มี
นะคะ
โอ้
ส่งต่างประเทศอย่างเดียวกระป๋องเนี่ย
ผู้อยู่เมืองนอกก็จะว่าโอ้ยอยู่เมืองนอกจะได้กินตีแบบกระป๋องส่งเมืองนอกก็มี
จ้า
เดี๋ยวกูชักจะสงสัยแล้ว
สงสัย
ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของ
ผู้ใด
ผู้ใด
ยังไม่ใช่แดงอยู่
ช่วย
สีเฮือนกับเราตี
เรามาดู
เฮ้ยเนาะ
ใส่เดี๋ยวนี้ตากล้องไทยไปดูนี่
เอาไทย
ยิ้มค่ะยิ้ม
นับหนึ่งถึง500นะครับ
โอ้ยเอาตายพ่อละ
เอาหนึ่งสองมาแดงมาแดงปีนี้จะสนับสนุนแก้วหน้าม้าอ่ะโอ้กล้องไงแลกตา
เอากล่องใหญ่ค่ะ
เอากล้องไงแลกตาเอา
ล่ำเลืองเจ้าหน้ามากินมาแดงไปตื้มอีกบัด
แมนแล้ว
ดีก็เก่าบัดนี่
สอดเจียงโมหูตัวหนึ่งสองมาแดงอ่ะขอบคุณครับ
มาแดงกินผัวมันเมีย
คือว่าสัตว์
เอามันกินแล้วมันคึก
โอ้กินผัวมันเมีย
กระจันก่อยห่อเมียบานจักสองกวดดอก
เอาแหวง
เอาไปผัวกู
มาแดงมันขึ้นมาไม่แดงว่ะ
เอาบาดนี้พาพี่น้องมวนตัวเฮาก่อนสิพ่อโชว์สุดต่อไปตลกผู้ใดสิร้องเพลงก็ร้องเด้อบาดนี้เพิ่นว่า
ก่อนนั่งเน้นๆก่อนนั่ง
โอ้ยเนาะเพิ่นได้ร้องเพลงมวนก่อนน้องนั่นมันเพลงซ่าตัวนั้นผู้ใดขอ
มึงสิไปกอดผู้ใดขีดตะแล่เหม็นจังแห้งนี่ฮะ
ข่อยมีเพลงข่อยประจำข่อยอยู่
เพลงไหน
น้อยใจพอปู
โอ้ย
จะมาลองให้ผู้อื่นลอง
เอาคือบ่ลองเนี้ยแม่ยามาหลายดิมื้อนี้
จังลองก็ได้ดอกจังว่ากัน
เอาสายสะดิ่งสายส้น
เอาแน่สายสะดิ่งอีก
จะมันฉายดู
ลองหลายรอบเลยได้แม่ให้ผู้อื่นลองน้ำแน่
อุปาบอกพิธีกรมากเว้นตีเนี่ย
นี่ละนี่ละ
คนละคนคนละคนอันนั้นน้องไส้มันตัวนั้นน่ะ
บักไหนอ่ะ
บักอันบักสายส้นน่ะน้องไส้อันนี้สายสะดิ่งค่ะ
บอก
ก็จันไปบอกพี่ไอ้สู
บอกพี่ไอ้ว่าจังไดค่ะ
บอกว่ากูจะร้องเพลงไอ้จนทนได้บอ
บอ
บ่ต้องไปดอกเขาได้ยินละละบ่ใส่ไม่บัน
อันสายส้น
ขา
อันเจ้าสิใส่กระโปรงสั้นๆเหียนนั่นนี่เจ้าเป็นหยังจังบ่ใส่ถุงเอื้อยแน่
ถุงน้อง
เอาพึ่งไว้หันละจังหมาขาบหนีไปใส่บัว
กูเห็นแล้วน้ำผู้ใด
ใส่ล่ะ
เกี่ยวละช่อน
อ๋อละช่อนอีกแล้วแต่ว่าคุณอยู่ได้นี่
ไปคะ
ก็ว่าคือถุงน่อง
ไปบ่แม่นใส่เสนอเขาตัวนี้ห้ามเลย
ว่ามันถุงน่อง
กองงอย่ออยู่เป็นน้องหัว
พบกับพระเอกหน่อยผู้หนามนกับน้องมนใจแอร์แปรผลงานเพลงไอ้จนทนได้บ่
บ่ลองแม่มันดอก
เครียดเตี๋ย
เอาไหมสนะประกาศแล้วไหม
พบกับน้องๆผู้หน้ามน น้องปวนตีนเปิ่ม
จังสี่ได้ไหม
ฝากพี่น้องน้ำเนื้อค่ะเรียนเป็นวันที่9เนาะค่ะ9เปิดฤดูกาลนะพี่น้องเด้อ
เต้าให้ถือเขาได้จากของ
โอ้ย
ลาพี่ยังจน ใจคน ให้ ถามก่อนเด้อหัวใจ เธอทน ได้กับอายบ่ ละมีเพียงใจให้คือต่อแต่ความจน วันอยู่ไกล เธอทนได้ บ่ละนา
มาแดงมาแดง
ละหนทางประสักยังอยู่ข้าง ความทุกข์แล้วใจ ถ้าพี่ไหวบ่นอคำผู้กำกาพลังน้อย ละคันเธอของเธอท่า มีพงนา อายว่าวันที่สู่เพื่อปัน คอยและเจ้า เพียงเธอ ว่าสิรอขอฟังคำนี้ โอ้ เด้อแฟน
ตามไปสองขวดขึ้นไปนั่งสี่บาท
แห้งเอ้ยมากินตับกินไต
นางเอกใหญ่ประจำทีมงาน
อยากมาล่ะอยากมา มาจากไหนก็
ไม่ไง
หนูก็มาตั้งไหนลองน้ำโมวะที
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นบ่ได้ป่วยบ่น้ำผีไฟงูนี่บ้านเนี่ย
บอแมนข่อยมาแบบบอร่ำก่อน
ตี
ก็ข่อยร่ำก่อนมาเป็นดอก
เอาเพลงไหนบัดนี้
มาคือกันแค่สองเท่าดิ
พอดีเขาลองเพลงหยังบัดนี้พอ
อันแล้วแต่เจ้าสิว่าไปแล้ว
เจ้าคือว่ากุหลาบแดงว่างั้น
นั่นล่ะ
ฮะ
ลงประสันวะ
เอาลงลง
เขาเล่นไรลงเห็น
เขาบอกให้ลงแล้วเห็นบอก
เขาเอาถ่าซื้อๆได้เขาหมายเนี่ย
โอ้ย ลงกะลงสนะ
เขาพร้อมแล้วนี่เขาสิเกินกุหลาบแดง
ผู้ที่ร้อง
ให้เขาเกินแน่เขาเกินแน่
อ๋อโอเค
เอาท่านผู้ชมครับ
ฮะ
มันผู้ใดคือวุ่นวายแต่อยู่หน้าห้านนี่
จกไปผู้เดียวเขาลงมา
ว่าเอาจักที่เกินกุหลาบแดงมวนๆจักบาทแน่
ครับ
นะครับบริษัทว่าโอ้ย
เพลงผู้ใต้เนาะ
เต้
ขันจะมาเรียนอยู่นี่เจ้าได้เสียตั้งแต่สินผลตัวหนักดนตรี
เตี้ย
ไปเรียนอยู่เพชรบึงกุยยังบ่ได้เสีย
ไว้
รับหนูเนี่ยค่ะหัวหน้าเพชรบึงกุย
ขอฝากเป็นสาวประจำทีมงานครับ ไก่ย่างน้อย140 โล
กุหลาบแดง กำลังอา
ไอติมเด้อ
กำลังบานที่อาย ส่ง
คนก็จะมาพูดรอได้เลยเนาะ
เรามอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้อย่าไล่ลางบักหาเช่า
สู่เขาออกสู่เขา
พี่ขอฝากให้เจ้าละพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยามไกล เมิดอาลัยให้นางหวนส่งคืน อย่ารอ สา
โอ้ยล่ะเอ้ย
พ่อวันนี้
เสียงกับสุดคือเป็นคนละทาง
ไป
เอาพ่อไหนแต่ข่อยเกินติพ่อไหนข่อยเต้ยติ
มันมาให้เต้ยแม่มันผู้เขาเจ้าสิออกแล้วไป
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
เอาไปคณะอาจารย์ไปแล้ว
เลียโตนเด้นางเอกกูได้เครื่องเดียว
เขามาบอกว่าเอาซ้ำนั่นไหม
เอาเสียง
เพิ่นว่าให้แต่ข่อยเกินเนาะ
สวดที่บ้านตลกหมอลำเพชร
ข่อยก็จะเกินล่ะ
พี่น้องครับ
โอ้ยนี่ก็เห็นมันโพด
พันละน้อยนะครับบอกเป็นความสุขฝากปีตอนน้องครับ